โอเคแห้งละ
เอ๊ะ
ขี้เดียด ขี้เดียด อี
ชันสา
อีเดียด
เอ๊ะขี้ตาเต็มหน้าแม่
เราจะมาเล่นสนุกกันโอ้
พี่เออมือมันกับแอะ ชันสามันกินได้ที่ไหนล่ะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวผักตกในขบเลยนะ พี่จะทำ น้ำตกอยู่